กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในรายการคิดซิทีวีนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Knock Knock อีกแล้วนะครับ part ที่สี่แล้วนะครับ นะวันนี้น้องสเก็ตเกมเมอร์มาเป็นผู้ชมนะ นะพูดกูยังไม่ทันอะไรเลย save ให้หรือเปล่าเนี่ย โอเคนะฮะไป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 รีบรีบเล่น ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่น แอบได้ อืมอย่าขู่สิ อืมเปิดอืมหลับตาหรือเปล่า น่าว่าแล้ว ขอของดีๆแล้วกัน นะ ให้อะไรกูไหมเนี่ย เปิดไฟแป๊บ โอเค หลับตาหลับตา อืมหลับตานานอย่างนี้ของดีอืม คือมึงไม่ให้กูเปิดมึงก็บอกกูดีๆก็ได้ เฮ้ยมันหลับตา อืม
เดินลงล่างเลย
เอาแล้วทำไมห้องนั้นไฟดับวะ
แล้วเอ้ย
กูไม่ได้จะประหยัดไฟ บ้านกูหลอดไฟเบอร์ห้าไม่ต้องประหยัดไฟหรอก
ปีเตอร์กำลังมาหรือเปล่า
รีบๆเปิดไฟ อือหือฝั่งนู้นดีมาก
มาแล้ว ปากแตกอีก
อืมปิดประตูอัดหน้ากูอีก เอ้ยไม่ได้ปิดประตูอัดหน้าปิดประตูใส่ What the heck เออไม่ต้องถาม เฮ้ยตุ๊กแกเหรอวะ เฮ้ย เสียงเหมือนตุ๊กแกเลย เออท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมครับ เฮ้ย
อะไรวะ
ตุ๊กแกจริงๆด้วย ท่านผู้ชมจะเห็นด้านฝั่งห้องที่ใกล้ๆกับห้องที่มันเกิดนะครับ จะมีคราบขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ละกัน นะ เป็นรอยเท้านะครับ มันจะไต่กำแพงนะครับตุ๊กแก Hey you ไม่ต้องทัก กูไม่อยาก Hey you กับมึง
โอเคเดี๋ยวหาก่อนก่อนไปหานาฬิกา
นาฬิกาหยุด โอ้โหย อืม ไม่ได้จะปิดไฟ จะเปิดไฟ โอ้โห อันนี้หายไปแล้วเห็นไหม ย้ายห้องแล้ว ตุ๊กแกจริงๆด้วย
เช้าแล้ว
นี่ไง
อยู่ข้างล่าง
อยู่ด้านล่างเลย
ไปห้องต่อเลย
ไปยังอะ ไปห้องนู้น เดินมาฝั่งนี้ โอ้ holy shit มันเดินมาฝั่งนี้ว่ะ
เย่
โอ้โห
อือหือขึ้นดิครับอยู่ทำไม
ตุ๊กแกอยู่ข้างบน ตุ๊กแกอยู่ข้างบน เห็นไหม
เสร็จแล้วข้างล่างก็มี
ข้างล่างไฟดับไปเฉย
โอ้ย
ตุ๊กแกไปแล้ว
โอ้ยหนาวเลย
ลงข้างล่าง นั่นไง รอด โอ้ย จะเช้าแล้ว เดี๋ยวไม่ต้องเก็บนาฬิกากันเลยทีเดียว มาจากห้องนู้นอีกแหละ
อืม
มาจากห้องนี้
ไม่จริง
เปิดไฟ เดี๋ยวมันก็จะมาห้องนี้ ผมอยู่ข้างบน อือหือ
ช้าเออช้าเถอะ
อืม จะเช้าแล้ว
ไปจะเช้าแล้วอีกนิดเดียว
นั่นไง สเต็ปเดิม ข้างบนเสร็จปุ๊บข้างล่างต่อ ข้างล่างต่อ
มาแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้ว เช้าแล้ว เราจะผ่านวันพรุ่ง เราจะผ่านวันนี้ไปแล้ว แน่ ง่ายดาย
เออ
ง้อ
เอ
สะใจ สบายตูดกันเลยทีเดียว ฮ่า เช้าแล้ว แย่ อะไร เราไม่อ่าน เราอ่านไม่ออก เราไปตามหาบ้านกันต่อ ไปตื่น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  ไปเปิดไฟเอานาฬิกา โอ้โห นาฬิกาอยู่ข้างบนเลยเว้ย อืม รอยเท้าโคตรน่ากลัว
อืม
โอ้ดูบ้านแม่งโคตรโหด อืม อืม อาการกระตุกมาเลยทีเดียว จำได้ว่าตะกี้มันเช้าแล้วไม่ใช่เหรอ อืม เรียบร้อย นะถ้าว่าเฟดดี้เฟดดี้เรา Five Nights Freddy เราจะยังไม่ cast นะครับ เพราะเราเพิ่งหัวใจวายกับฟ็อกซี่แล้วก็การยกหน้าจอ เพื่อดูว่ามันอยู่ไหนไม่ขึ้น นะครับ ก็เอาเป็นว่าเฟดดี้ Five Nights Freddy ก็ยังไม่ cast นะครับ ก็จะมา Knock Knock ให้จบก่อนนะครับ แล้วก็จะไปเกมอื่นๆ ที่ยังคงค้างคากันอยู่นะครับผม อืม ไปเร็วๆเลย
มือมีแขนให้มีมีแต่มือ
ไม่แขนมันสีขาวเหมือนกันไง สีขาวเหมือนกับชุดไง
คนทำพี่เกียจระบายนะดูสิ
โอ้ย ไปไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน
เดี๋ยวขึ้นไปบนดิ
ขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้ย ทำไมบ้านมันหายไปไหนวะ เสียงอะไรไป อ๋อ เจอละ
นี่
ไป งั้นเอาเป็นว่า part นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามชมคลิปนี้สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย